สวัสดีครับทุกคนสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือ พิษภัยจากสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับครูจะขอยกตัวอย่างสักสองตัวอย่างแล้วกันเนาะ ก็คืออย่างแรกนะครับ สารตะกั่วและยาฆ่าแมลงนะครับ ฟังดูเผินๆแล้วเนี่ยอาจจะดูไกลตัวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใกล้ตัวกันมากๆเลยนะ อ่ะในยุคสมัยนี้นะครับทุกคน เทรนด์ของการดูแลสุขภาพเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ใช่ไหม และในส่วนใหญ่นะครับทุกคนก็จะนึกถึงเรื่องการออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แต่ว่าในอีกมิตินึงเนี่ยการเลือกอาหารที่มีประโยชน์และไม่เลือกอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเนาะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าอาหารที่เราได้รับประทานกันทุกวันนี้เนี่ย มันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์กันแน่ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สารตะกั่วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ในพวก งานเชื่อมเหล็กออกเหล็กนะครับในแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือว่า ในมือถือเราก็จะมีนะครับ แล้วก็อยู่ในส่วนของกระบวนการผลิตพลาสติก แต่มันก็ไม่ได้อยู่แค่นั้นนะสิครับ มันมีโอกาสที่จะปนเปื้อนอยู่ในอากาศนะครับหรือแม้แต่กรรมวิธีในการประกอบอาหารอย่างเช่นไข่เยี่ยวม้านะครับ แหมนี่ก็ของโปรดครูเลยนะครับเนี่ย แต่นะครับแต่แต่แต่ เราก็สามารถป้องกันได้นะครับโดยการหลีกเลี่ยงการสูดดมควันจากถ้อยเสียรถนะครับ แล้วก็ครูเองเนี่ยก็คงจะต้องลดการกินไข่เยี่ยวม้าลงบ้างแล้วแหละเนาะ ไม่งั้นเนี่ยนะทุกคนอาจจะมีอาการปวดท้องนะครับคลื่นไส้หรือว่า กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้เลยนะครับ อันตรายใช่ไหมล่ะ โอเคอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นยาฆ่าแมลงอ่า เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยมีโอกาสปนเปื้อนอยู่ในผักหรือผลไม้ที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าที่มันแย่กว่านั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเกษตรกรนะครับนำผักผลไม้เหล่านั้นเนี่ยที่มีการปนเปื้อนสารยาฆ่าแมลงเนี่ยนะไปเป็นอาหารของไก่หรือหมูให้ได้กินนะครับ สารปนเปื้อนที่อยู่ในผักเนี่ยก็จะไปปนเปื้อนในเนื้อสัตว์ต่างๆได้เช่นกันนะครับ และพอเรานำเนื้อสัตว์เหล่านั้นเนี่ยมาประกอบอาหารมาบริโภคเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับสารปนเปื้อนเหล่านั้นมาเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีสิทธิ์เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราได้นะครับ และที่อันตรายไม่แพ้กันเลยนะครับทุกคนก็คือ ผงชูรส อ่า หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าผงนัวกันนี่แหละครับ เนาะ ทีนี้ทุกคนรู้ไหมครับว่าผงชูรสเนี่ยเขาทำมาจากอะไรกันนะ ใช่ครับ ผงชูรสเนี่ยทำมาจากมันสำปะหลังนะครับทุกคน อืมทำมาจากมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะปนเปื้อนกับยาฆ่าแมลงได้เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าเกิดว่าเราได้รับสารต่างๆ หรือว่ายาฆ่าแมลงเข้าสู่ร่างกายมากๆเนี่ย เราก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งได้เลยนะครับ อันตรายใช่ไหมล่ะ และนอกจากสารตะกั่วและยาฆ่าแมลงนะครับ นักเรียนก็ยังสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะครับ ได้จากอินเทอร์เน็ตหรือว่าเว็บไซต์ของสาธารณสุขอะไรต่างๆได้ทั่วไปเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนกังวลมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่กลัวเนี่ย เราก็จะไม่ได้ใช้ชีวิตกันพอดีใช่ไหมล่ะครับ ถึงแม้ว่ามันจะฟังดูน่ากลัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้รับมาในปริมาณที่น้อย มันก็จะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับทุกคน อาหารที่เรากินในทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มาจากโรงงานหรือฟาร์มที่มีการควบคุมการผลิตที่ได้มาตรฐานนะครับ ปลอดภัยต่อผู้บริโภคอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็แค่ต้องดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ออกกำลังกายเป็นส่วนสำคัญเลยเนาะ แค่นี้เราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วนะครับทุกคน และที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่อให้มันดีแค่ไหนเนี่ย ถ้ามันมากเกินไป มันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละครับ เหมือนกับการที่เราใส่ใจใครบางคนมากๆ แต่ถ้าเขาไม่ต้องการเนี่ย เขาก็ไม่อินกับเรานะ จะดึงดราม่าทำไมนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็แล้วเจอกันนะครับ Have fun สวัสดีครับทุกคน